หนูขอโทษ
อ๋ออยู่อีก
พี่นกค่ะเชิญค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษ
สเรา
ทำอะไร
เป่าเค้ก
เสียงมันตีมันไม่ไม่ชัวร์
เป่าเค้ก
ไม่เป็นไรลูก
แม่นั่งไหมครับแม่นั่งไหมครับ
ไม่เคยนั่งที่พื้นได้เลย
พี่นก
สวัสดีครับ
รู้สึกว่าไลฟ์อยู่มั้งคะ
ไลฟ์อยู่ครับ
อ่านที่พื้น
โอเค พยายามหาที่ให้กับตัวเองนะครับ ทุกคนต้องเอาตัวเองรอดนะครับ
ฮัลโหล
เข้ามาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลยครับพี่ปันสวัสดีครับ
ตอนนี้เสียงมันสะท้อนไหมคะ
ความวุ่นวายยังคงเดิม ใช่ครับผม
เข้าเลยครับแม่
สนุกไหมครับ ตอนจบของใจพิสุทธิ์ครับ
จูบจูบจูบ
ตอนจูบหรือว่าตอนจบอ่ะอ่ะ
ตอนจูบหรือว่าตอนจบ
นี่ไงผมอยู่มุมนี้
คุณโปเกตเก่งมาก
ทุกคนมาเข้ากล้องให้เขาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ
อันนี้เค้กแฟนคลับทำมาให้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้โห
นี่เดี๋ยวช่วยดู
สวย
ใจพิสุทธิ์ครับว้าว
เฮ้ยมันอ๋อเหมือนเสื้อเลย
ใช่เหมือนลายเสื้อนี่ไงเราใส่มา เราใส่เสื้อมา
เนี่ยรอบๆมีมีมีหมาใส่แมวส้มหิ่งห้อยเท็ดดี้ด้วย
หมาใส่แมวนี่ไงหิ่งห้อยเต็มเลย หิ่งห้อยเต็มเลย
อ๋อ
Good job everyone
Good job.
Yeah
เดี๋ยวเราต้องมีสองจอ
ทุกคนเอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ ใจพิสุทธิ์จบ อ่ะพี่จ๊อบเริ่มเลยครับ
รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็เสียใจครับ
จับจับเลยจับ
ขอโทษค่ะ ละครมามืดมาก
รู้สึกยังไงครับพี่หนุ่ยใหญ่เห็น
ใจหาย
ว่าเป็นคนดี
เป็นคนดีแล้วดิ
แก๊งแมวน้อยของน้าไลมารายงานตัวค่ะ เทศเล่นเป็นโรนาจักรเล่นเป็นตัวเอง
ฮะอะไรนะ เล่นเป็นตัวละครครับเป็นตัวละครครับของผมเป็นนักแสดง
เดี๋ยวเดี๋ยวจอยเข้าไปนะ
ได้ได้
ค่ะ
ได้พี่
อ่า request มาใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้โอเค
พี่พลเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
เอ้ย
ครับชอบ
พี่น้ำพึ่งครับเป็นยังไงบ้างครับ
happy มากเลยค่ะ
นี่
รักทุกคน
ครับผม
ละครสนุกมากใจหาย
อ่านคอมเมนต์ได้ชัดมากจากระยะนี้
เอ่อพี่อุ้มน่ารักมากเลยกรีดพี่พลมีคนกรีดด้วยเย้
เอามีฟิลเตอร์ด้วยอะทำไม
คิด ถึงใจชายพลชายพี่ครับผม
ทำไม
ได้ฟิลเตอร์มาจากไหนรักมากรักแอนนี่ไปไหนคะ
อันนี้ไปไหนครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เอ่อทำงานครับ
ใช่ติดภารกิจ
นี่ทำงาน
เหมือนกินเทียนนะ
ยังไม่อยากให้จบเลย อยากให้มี สามสิบ ตอนค่ะ พี่นกเขาบอกอยากให้มี สามสิบ ตอน
ใหม่ค่ะ
จบไหวไหมครับ สามสิบ ตอน
จัดค่ะ
อยากเห็นผู้จัดอยากเห็นพี่นก
ทำผม
พี่ใหม่ไปไหนอ่ะ
คิดถึงใจพี
ละครโลกเราก็คิด
จบเลยนะ
คิดถึงแล้ว
แจ็คกับแอนนี่เคมีเข้ากันมากนะ
นี่เคมีเคใจครับ
มีแค่ใจต่างห
อย่าครูทรงสมรอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ ไปห้องน้ำแวบหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
แวบเลย
แวบหนึ่ง
จ๊อบตัดผมใหม่เหรอจ๊ะ
พี่นกทุกคนน่ารักมาก พี่นกหายพี่นกทุกคนอยากเจอ
นี่
มีแต่คนเรียกร้อง
พี่นก
พี่นกครับพี่นกเข้ามาเลยครับ
บอดี้สแลมเหรอ
เข้ามาเลยครับพี่นกนี่
ต้อง accept แบบ
นี่ไงอ่ะ
ผมหน้าอยู่
คิดถึง
ใกล้ขนาดนี้
นะคะดีใจ
accept แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
accept
จากทีม supporter ค่ะ วันนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้ว
เอ่อ
คือเนื่องจากว่า
เป็นไงครับ คุณโปเกตถูกไหมครับ
จอเรา ไม่พอครับเราเลยวิ่งมาจอนี้กัน
วันนี้
เดียวกัน
ค่ะด้วย
นี่นี่
กลับมากรุงเทพแล้วนะคะ
กินข้าวฟรีฮะทุกคน
ไม่ต้องห่วง
ขออีกสักสามสิบบวกบวกบวกตอนได้ไหมคะ
ถามผู้จัดเลยครับ
อะไรคะ
เขาบอกว่าขออีกสักสามสิบตอน
บวกบวกบวกตอน
จูไปชุดนะฮะ
เราจะมี special episode
สามใจพิสุทธิ์ภาคสองภาคสาม
รอค่ะ
ไม่ก็ได้นะ มันไม่เห็นละ
หอม
หอมอยู่
แต่หอมมาก
เข็มหอมมาก พี่ใหม่แล้วทุกคนตามหาคุณแม่อยู่
หรือเราคนเลือก
เข้ามาเลยครับ
ทุกคน
หาตัวเองนะนี่สวัสดีครับ
มามี
พี่พลกับบทชายจีประทับใจมากค่ะหนุกมากอยากดูต่ออีกพี่พล
เขาถามว่าคุณคุณเกตแต่งงานหรือยัง
รักอนง
รอให้คุณฉัดแต่งอยู่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณฉากเขาแต่งจริงนะ
นี่เราจะตัดเค้กโชว์หรือเปล่าคะเนี่ยเขาถามว่าตัดเค้กกี่โมงจัดปีสุดจะมีแฟนไหมคะ
เออจุดเค้กเลยมีเค้กอยู่นี่มีเค้กอยู่ที่ห้องนู้นมีเค้ก
ใช่เราก็ต้องอ่ะโชว์
เป่าเทียน
เออ ยังไม่เห็นจุดเลยจุดเลย
มีไฟครับ
เซนแต่เซนต้องเดินมาเป่าด้วยกัน
ฮะ
คนคอพี่เยอะมากเดี๋ยวผมลองเข้า
เอามา
เอามาสไลด์ออกมาก่อนครับ
ขอโทษนะคะทุกคน
Request เหรอ
สไลด์กับสไลด์
Request ให้มันเป็นช่องอีกช่องนึงมันจะยาว
ได้ครับ
อัน
อันนี้มา
ว่าปิดอันนี้ก่อน
ไม่จะได้เป็นสี่ช่อง request มา
No เนี่ยนี้มันได้สี่ช่อง
ไม่ต้องผม request ยังไงอ่ะ
อันมามาหาก็ได้
แล้วเสียงมันจะไม่เนี่ยเหรอ
เราก็ mute ไง
ยังไงวะเนี่ยเหรอ
สารคนดูเขาชอบดูตลกอะไร
จุดเทียนแล้ว
ถ้าเขา request มันจะได้เป็นช่องยาวจะได้เห็นเค้กอยากเห็นเค้กแล้วทุกคน ใจพิสูจน์จบแล้ว
ใช่ ได้ไหมได้ไหม
อะไรคือปิดเสียงหมดเลยอ่ะ
อ้าว เสียงหายหมดเลยตอนนี้
ฮัลโหล อ๋อสัญอาจจะสัญญาณ delay นิดนึง
ใช้ True ห้า จี หรือเปล่าครับ
ว่าใครอินหรอ
โอ้พรีเซนเตอร์พรีเซน
ออกไป
ใจเย็นใจเย็นแบบใจเย็น
อย่าเฟลอย่าเฟล
สาวแล้วโอเค แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหมอ่ะเขาได้ยินเสียงเราไหม
ฝั่งนู้นน่ะไม่ได้ยินเลยตอนเนี้ย
เออตอนนี้เสียงเหมือนหายไปเลยอะ
โอเค
กลับมาแล้วมาแล้ว
เราพูดได้ไหม
เออ ฝั่งฝั่งนู้นได้ยินเสียงฝั่งนี้ไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินโอเคครับ เยี่ยมเลย
โอเคอืมวันเกิดใครครับ
Happy birthday
Day to you.
Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you. เอ้ย
Yeah.
ในวาระโอกาสนี้
น่ารักมากๆเลยค่ะ detail มาก detail มาก
เอาเค้กป้ายหน้าอุ้มเลยพี่
เอาเลย
จุกจุกเอาอันนี้เป็นเทียน
ใช่ไหมครับ
กัดเลยพี่
กินนี้ข้างในโฟมอ่ะ
อยากเห็นอุ้มเอาหน้าโขกเค้ก
บอกว่าไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ
ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ผมว่าผมผมน่าจะ
ได้ได้ยินเสียง
เราได้ยิน
ผมออก
แต่เราเราเราได้ยินเสียงฝั่งฝั่งห้องนู้นเอาไปแล้ว
ผมออกแล้วผมออกแล้ว
เชิญเจ้าบ่าวและเจ้า
พอมันซ้อนกันสองอันแล้วเสียงมันดีใช่ไหม
เชิญพี่เชษและพี่อุ้มนะคะ
เราตัดด้วยกันเราตัดด้วยกัน โอเคอ่า
ให้เทศอยู่ข้างล่างให้เทศอยู่ข้างล่าง
อ๋อพี่พี่ไม่เปรียบพี่ไม่เปรียบ
เออ
อ๋อใส่ใส่ใส่
พอแล้วนะ
เว้
ขอให้ทั้งคู่อยู่เป็นร่มโพล่มไทรกัน
ก็ขอให้
อ๋อเราว่าเราสั่งงานแต่งงานได้
จำลองจำลอง
คุณพ่ออวยพรหน่อยครับ
คุณพ่อคุณพ่ออวยพร
ขอให้ถืออะไรนะอะไรนะ
จะได้กินเรียกอ่ะ
ไม่เข้าใจครับยิ้มหวานไปก่อนครับ
ไม่มีอะไรมาก
เอาแม่
แบ่งด้วย
บ้านนั้นตัดแล้วบ้านนั้นเอามาให้บ้านนี้กินด้วยนะ
รออยู่
อะไร
อยู่ที่พลอยเหนื่อยมากเลยค่ะ
อวยพรลูกหน่อย ตัดเค้กเร็วๆลูก แม่ขอภาคสองเลยละกัน
เออ
ใจพิสุทธิ์สอง
รอค่ะ
ทำไมเนี่ย
พี่สาว
กังวลอยู่ว่าตัดไม่สวย
พี่สาวก็ก็เชียร์เชียร์ทีมคุณจักรมาตั้งแต่
นี่
แรกแล้วในที่สุดก็ได้ลงเอยกันก็พี่สาวก็ปลาบปลื้มมาก
ลูกสาวไอ้ลูกชายฉันด้วยไม่เห็นหน้าเลย
ในลูกชายพี่
หนูใหญ่
ใหญ่
หนูใหญ่
ไม่ได้อวยพรค่ะพี่ใหญ่อวยพร
หนูใหญ่
อวยพร
ครับก็ขอให้ลูกกาฝาก ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เอาคุณแค่ประธานด้อมอวยพรบอกประธานด้อมปิดปิดงานด้วย ดูดิเขาฟังผมที่ไหนล่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับทุกคนตรงนี้นะครับเรามากินเค้กกันดีกว่า
รออยู่
อ่าอันนี้คือ bye bye กันแล้วป่ะครับหรือว่า
แบมจูเซนกลับมากินเค้ก
โอเคได้
กลับไปกินเค้ก
bye bye ครับ
นะคะ bye bye
bye bye bye
มาถ่ายรูปหมู่กันไหม
ได้ครับ
แล้วผมผม
ขอโทษค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้คือเสียงมัน
ปิด ผมปิดแล้ว
mute ไปนานมาก
ผมปิดเลยป่ะ
แต่เพิ่งเปิด mute แล้ว ได้ทำการอ่านเมนดูท่านแล้วขอบคุณนะคะที่บอก
ขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอโทษทีค่ะ
bye bye ครับ
บ๊ายบาย
รักนะครับ
นะครับ
เปิดเสียงให้แล้วนะ
bye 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 bye
เสียงมาแล้ว